Type one Group.
สวัสดีครับผมผมไม้นะครับจากร้านไทวันนะครับวันนี้พามาดู ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะครับเป็น S Class นะครับแปลงเป็น Maybach นะครับ ดับเบิลยู สองสอง ทั้งคัน มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนะครับ เริ่มจากกันชนหน้าเลยนะครับกันชนหน้าก็จะเป็นโฉม สองสองสอง นะครับเป็น Maybach นะครับ Maybach จุดเด่นก็จะมีโครเมียมนะครับต่างๆนะครับที่มีความเงานะครับ กระจังหน้านะครับนี่ มีโลโก้ Maybach เรียบร้อยนะครับแล้วก็ฝากระโปรงนะครับมีโลโก้ Maybach นะครับแต่ลูกค้าอยากได้ความเป็น luxury เหมือนเดิมนะครับโลโก้ Mercedes-Benz นะครับส่วนไฟหน้านะครับก็จะเป็นตัว ดับเบิลยู สองสองสอง เลยนะครับมีปลั๊กตรงรุ่นนะครับวายปลั๊กเรียบร้อยนะครับเสียบปลั๊ก plug and play ใช้ได้เลยนะครับ อ่ะต่อด้วยแก้มครับแก้มข้างนะครับดู fitting ต่างๆนะครับขอบไฟนะครับฝากระโปรงนะครับกันชนหน้านะครับแก้มนะครับอ่ะหลายๆคันที่แปลงไปนะครับอาจจะไม่ได้แนบสนิทแบบนี้นะครับลองดู fitting กันเองนะครับ เนี่ย คมมากนะครับ เส้นสายนี่ต้องชัดเจนนะครับโอเคครับมาดูครับด้านข้างครับกระจกข้างครับอ่าเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับจากสองสองหนึ่งนะครับที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสองสองสองนะครับตัวใหม่เลยนะครับเลนปรับได้ปกติเสียบปลั๊กเหมือนกันนะครับต่อด้วยด้านหลังครับ ไฮไลท์เลยนะครับจุดที่ยากที่สุดของรุ่นนี้ที่แปลงเป็นสองสองสองนะครับก็อยู่ที่สะโพกด้านท้ายนะครับช่วงนี้เลยเดี๋ยวให้น้อง insert ให้นะครับอ่ะช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นการตัดต่อด้วยนะครับช่วงนี้นะครับปึ๊บประมาณนี้ครับ จะมีสะโพกมาให้เราเลือกครับก็คือลูกค้ากับทางร้านเนี่ยสามารถตกลงก่อนว่าลูกค้าอยากได้โป่งเหมือนเดิมนะครับหรือว่าแบบเรียบไปเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วอยากแนะนำให้มีโป่งเหมือนเดิมครับเพราะว่าเส้นสายของรถมันยังอยู่ครบนะครับตัดต่อนี้สวยงามครับนี่เนียนมากเลยนะครับดูครับไม่มีรอยต่อแล้วครับ อ่า โอเคครับไฟท้าย นะครับก็จะเป็นตัวสองสองสองแล้วนะครับไฟตัดหมอกไฟอะไรใช้ได้หมดนะครับสามารถดึงลูกบิดแล้วใช้ได้มันติดสามเส้นเลยนะครับไฟถอยใช้ได้ครบนะครับฝาท้ายฝาใหม่นะครับฝาท้ายตัวใช้เป็นสองสองสองนะครับย้ายเลยนะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับอ่ะกันชนท้ายก็เป็นสองสองสอง Maybach ครับดิฟหลังนะครับ นี่ ความ luxury ครบนะครับมีโครเมียมนะครับปลายท่อมาครบนะฮะทำท่อต่อได้เลยครับคันนี้สวยมากนะครับอ่ะให้ดูรอบๆทีนึงครับอย่างคันนี้นะครับตัวรถเดิมเป็นสีบรอนซ์นะครับลูกค้า wrap มานะครับเป็นสองสีตรงรุ่น Maybach นะครับสวยแบบนี้แล้วก็ล้อ นะฮะลูกค้าใส่มารออยู่แล้วนะครับคันนี้ ท่านใดอยากจะแปลงโฉมนะครับ ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง เป็นสองสองแบบนี้นะครับติดต่อไทวันได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ